Hello, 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 hello. Hello, hello. Bum, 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 bum. So, สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชุดชุดชุด โอเค เอาละนะ กี่โมงแล้ว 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 อุ้ย จะถึงเวลาแล้ว สวัสดีครับ มีคนเข้าชมตอนนี้คนเดียว อืม แต่เดี๋ยวถึงเวลาเริ่มเลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่อยาก ไม่ <coughs> อยากให้เสียเวลานาน ก็เดี๋ยวมาพูดถึงของรางวัลก่อนแล้วกัน วิเอ่อ คนที่เข้ามาดูน่าจะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอจับฉลากของรางวัลสำหรับผู้สนับสนุนช่อง Fire D F P V นะ ช่อง YouTube ที่บางทีก็มีสาระบางทีก็ไม่มีสาระ ของรางวัลมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ สายคล้อง กำลังอธิบายของรางวัลอยู่นะว่าเป็นอะไรบ้างหน้าตายังไงบ้าง สายคล้องนี่ เป็นของแถมจากร้าน เอฟ พี วี Only นะครับ อ่ะ ตัวหนังสือกลับด้าน เอฟ พี วี Only แถมมาให้นะฮะ ให้มาร่วมสนุก เป็นสายคล้องวิทยุ ซึ่งจริงๆแล้วจะเอาไปคล้องอะไรก็ได้ แล้วก็มีกระดาษติดมาให้ด้วย เพียงแต่ว่ากระดาษนี่ กระดาษนี่เนี่ย อ่ามันมีมันมีเส้นที่แกะแล้วนะ แต่ผมหาไม่เจอ ขออนุญาตแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน คือ มันเป็นอย่างนี้ เขาแถมมาแต่มันเป็นอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะ <laughs> แต่มันใช้ได้ คือสายลักษณะสายที่คล้องเนี่ย มันก็จะดูยุ่งๆนิดนึง แต่มันใช้ได้นะ เออ ไม่รู้ยังไง หรือผมใช้ไม่เป็น นะ เออ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่เท่าที่เคยเจอมาเนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างเงี้ย <laughs> เออ แต่มันก็ใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าร่วมสนุกกันไปแล้วกันสายนี้นะครับ เป็นจำนวนสองเส้นนะ มีของแถมจาก เอฟ พี วี Only สองเส้นนะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นของผมเอง เอามาร่วมสนุกเป็น มันโฟกัสได้ไหม เราต้องปรับโฟกัสไหม หรือมันโฟกัสไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ อ่า เป็นเสา ที บี เอส เสาหางหนูเสาลิเนียนะ เห็นไหมเนี่ย วับนี่ อ่า น่าจะพอเห็นอยู่นะ เสาหางหนู เสาลิเนีย ก็เอาไปใส่ลำจิ๋วได้ ลำไทนี่ ถ้าเกิด เห็นเนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้แกะห่อ ถ้าเกิดเห็นตัวหนังสือเนี่ย จะเห็นว่าซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ของเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว แต่ไม่ได้แกะนะ ของใหม่ ของใหม่ แล้วก็ อันถัดไป อันนี้อธิบายยากเดี๋ยวไว้หลังสุด อันนี้เป็น grommet ภาษาอังกฤษด้วย grommet ภาษาไทยก็คือยางใส่บอร์ด เอฟ ซี นะยางกันสะเทือน กัน vibration ต่างๆ ใส่บอร์ด เอฟ ซี ใส่บอร์ด อี เอส ซี ก็ได้นะ ก็เป็น อะไรสำหรับ คนที่เล่น เอฟ พี วี อย่างเราที่จำเป็นต้องมี เผื่อว่าของเก่าขาดฉีกขาดหรือหาไม่ได้อะไร หรือขนาดไม่พอดีก็เอานี้ไป ลองดูได้นะ ด้านหนึ่งหนา ด้านหนึ่งบางนะครับ อ่า เป็นยางใส่ เอ่อ เอฟ ซี ไว้กันสะเทือน ของได ฮัลโหล กลับมาแล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นไม่มีบอกอะไรเลยนะ ฉลากไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ของผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น มีผู้ประสงค์ดีไม่ประสงค์ออกนาม เอ่อ ให้ของมาบริจาคของมา เอ่อ เป็นน้ำยาทากัน กันน้ำนะ น้ำยาทาย้อมแมวขายหรือเปล่า แต่ก็คือ เรื่องของเรื่องคือมันใช้ได้ <laughs> มันก็ใช้อยู่ ผมก็ใช้อยู่ นะ ผมก็ใช้ของของเขาอยู่ แต่ว่าเขาไม่ติดยี่ห้อไม่ติดอะไรเลย อันนี้เป็นของผมเองนะ ส่วนอันเนี้ยเป็นของใหม่ยังไม่ได้แกะ แต่เมื่อกี้เอาแกะออกมาสาธิตแล้ว มันไม่ได้ล็อกไว้อะนะ มันไม่มีพลาสติกอะไรห่อหุ้มไว้ อันนี้ของใหม่ แล้วก็อันนี้กระเป๋าใส่แบตเตอรี่ ทนไฟ คำว่าทนไฟหมายถึงมันไม่ได้กันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันแค่ทนความร้อนได้เฉยๆ อย่าคิดว่าใส่แบตเตอรี่ไว้ในนี้แล้วจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สวยงามเป็นแบบซิปเปิดปิด เป็นแบบซิปเปิดปิด นี่ มีซิปสองด้าน มีหูหิ้ว น่าจะใส่แบตได้ประมาณสี่ก้อนห้าก้อนมั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นแบตอันก้อนเล็กๆก็ใส่ได้เยอะหน่อย นะโอเคค่อนข้าง ดูดี ของมีตาเบต้า เอฟ พี วี อยู่ด้วยสุดอันสุดท้ายนี่คือมันเป็นซองอยู่แล้วมันไม่ได้แกะฉลากออกมาก็เลยยังไม่อยากแกะเพราะถ้าแกะออกมาก็จะดูไม่ใช่ของใหม่ เป็น วี ที เอ็กซ์ adapter วี ที เอ็กซ์ adapter เอ่อขนาดบอร์ด สิบหก มิลลิเมตร หมายถึงว่าระยะระหว่างระยะห่างระหว่างรูของบอร์ด สิบหก มิลลิเมตร ก็คือน่าจะเป็นสำหรับลำ Tiny ลำจิ๋วเลย ลำ Motor Brushless ลำจิ๋วเล็กๆเลย เป็นตัวบอร์ดอะแดปเตอร์สำหรับติดตัวส่งภาพของ ที พี เอส นะ ก็ ใครใช้ตัวส่งภาพ ที พี เอส พอดีก็เอานี้ไปอยู่ใน กล่องอะไหล่ของคุณได้เผื่อต้องใช้นะครับ จริงๆแล้วมีของรางวัลอื่นอีกเพียบเลยแต่ว่าต้องทยอยทยอยออกมาไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าทุกคนก็จะได้ของรางวัลหมด <laughs> แต่วันนี้ก็ได้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือทุกคนน่าจะได้ของรางวัลหมด มาถึงวิธีการจับฉลากกันเลย เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าใช้ ใช้กระดาษและหยิบออกมาเหมือนเดิมอาจจะ โมเมนตัมและแรงโน้มถ่วงของโลกอาจจะอาจจะไม่ยุติธรรม <laughs> อะไรประมาณนี้หรือว่าโชคอาจจะไม่เข้าข้างคราวนี้ก็จะมาเอาออกแบบเป็นดิจิตอล ให้โปรแกรมในมือถือนี่เป็นตัวคำนวณนะว่า ใครได้หมายเลขอะไรแล้วก็จับฉลากหมายเลขอะไรใครได้อะไร โอเค เอามาเป็นว่าแต่ว่ากล้องมันเห็นไม่ชัดนี่ดิเห็นเห็นชัดไหมเนี่ย น่าจะเห็นอยู่นะ นะอันนี้คือเลขห้าคือจำนวนที่ออกอย่างอันเนี้ยผมใส่ไปคือตอนเนี้ยณตอนนี้มันมีคนที่มีสิทธิ์ ร่วมสนุกแปดคน นั่นก็คือแปดคนนี้คุณณัฐพล คุณธีรวุฒิ เห็นไหมคนนัทคุณณัฐพลคุณธีรวุฒิคุณเจคุณ เอ่อ ชื่ออะไรนะ คนที่อ่านว่าอะไร ปั้นหรือปั่นหรือปั้นอ๋อพัน คุณพัน คุณเจแล้วก็คุณพันคุณสยามเน็กซ์ แล้วก็คุณจื้อคุณจิรายุสแล้วก็คุณดริฟแดนเซอร์ก็ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่แปดคนที่มีสิทธิ์ร่วมจับฉลาก ผมก่อนอื่นเลยมากำหนดเบอร์ให้แต่ละคนกันเลยนะผมก็ใส่เบอร์เข้าไปใน แอปนี้ซึ่งเป็นแอปของ Google ธรรมดาเนี่ยแหละมันน่าจะโฟกัสได้ดิ โอเคกลับมาแล้วนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายนิดหน่อย นะมาอธิบายกันต่อเรื่องของวิธีกำหนดวิธีจับฉลาก นะมันก็จะเป็นการใส่เบอร์ว่าเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเบอร์หนึ่งตามสุด เบอร์สูงสุดก็คือเบอร์แปดนะแล้วก็พอกด generate ไปปุ๊บ มันก็จะ random เบอร์ออกมาเนี่ย กดไปปุ๊บเป็นเบอร์สองเป็นเบอร์สามเป็นเบอร์แปดเป็นเบอร์เนี่ย random ไปเรื่อยๆนะครับวิธีนี้ก็น่าจะยุติธรรมสำหรับทุกคน แล้วก็ มันไม่ชัดได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะเห็นอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวมากำหนดเบอร์กันเลยคนแรก คุณณัฐพลได้เบอร์อะไรนะคนแรกคุณณัฐพลจะเป็นเบอร์ คุณณัฐพลจะเป็นเบอร์คุณณัฐพลจะเป็นเบอร์อันนี้เป็นเบอร์ของคุณณัฐพล คุณณัฐพลได้เบอร์สามนะครับคุณณัฐพลเบอร์สามอันนี้ยังไม่จับนะกำหนดเบอร์ของแต่ละคนเฉยๆ คุณณัฐพลเบอร์สาม ต่อไปคุณ ธีรวุฒิคุณธีรวุฒิได้เบอร์สอง ต่อไปคุณ คุณเจกนะคุณเจกคุณเจก generate ไปปุ๊บได้เบอร์สี่นะฮะคุณเจกได้เบอร์สี่ แล้วก็คุณพันคุณพัน เอฟ พี วี คุณพัน เอฟ พี วี ได้เบอร์เจ็ด ถ้าเบอร์ซ้ำก็จะกดใหม่นะ นะคุณพัน เอฟ พี วี ได้เบอร์เจ็ดแล้วก็คุณสยาม next คุณสยาม next ได้เบอร์สามเอาซ้ำสามกดสามกดใหม่คุณสยาม next ได้เบอร์ห้าคุณสยาม next ได้เบอร์ห้า เดี๋ยวต่อไปคุณ จี เค แซด คุณจือ คุณจือจะได้เบอร์ อ่าสี่สามกดใหม่ สามก็สามกดใหม่ แปดคุณจือได้เบอร์แปด เหลืออีกสองเบอร์ ปั๊บปั๊บปั๊บ คุณจิรยุทธ์ได้คุณจิรยุทธ์ได้เบอร์อะไรเบอร์สองสาม เบอร์ห้าสามแล้ว คุณจิรยุทธ์ได้เบอร์หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายคุณ Drift Dancer ก็คือเบอร์คุณ Drift Dancer คือเบอร์ที่ยังไม่ได้ออกก็ซึ่งก็คือเบอร์หกนะ Drift Dancer คือเบอร์หก โอเคออกมาตาม คุณณัฐพลได้เบอร์สามนะครับทวนหมายเลขกันอีกทีหนึ่งคุณณัฐพลได้เบอร์สามคุณธีรวุฒิได้เบอร์สองคุณเจตได้เบอร์สี่ คุณพัน เอฟ พี วี ได้เบอร์เจ็ดคุณสยามเน็กได้เบอร์ห้าคุณจือได้เบอร์แปดคุณจิรายุสได้เบอร์หนึ่งคุณ Drift Dancer ได้เบอร์หก ซึ่งผมก็เตรียมของรางวัลมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ด เอาอีกอันหนึ่งให้ครบๆไปเลยแล้วกัน เอานี่เอามาให้ครบแปดคนเลยดูซิว่าใครได้อะไรได้ทุกคน เพราะของรางวัลมีเยอะ เอาละ อ่า ของรางวัลเอาชิ้นที่หนึ่งเอาอะไรก่อนดีอ่ะ ชิ้นหนึ่งจับอะไรก่อนดีเอาเป็นจับสายคล้องนี่ ก่อนเส้นหนึ่งแล้วก็ตบท้ายด้วยสายคล้องนี่ ดีไหมหรือว่าจะเอาของที่ดูใช้งานได้ไว้ที่หลังสุด เออ เอาสายคล้องก่อนแล้วกัน เริ่มจากสายคล้อง ไล่ไปเรื่อยๆตามออเดอร์ที่วางของนี่เลยแล้วกัน สายคล้องหนึ่งสอง เสาหางหนูหนึ่งสองไอ้ยางรอง ไอ้นี่คนคนไม่ค่อยได้ใช้ เอานี่ก่อน ไล่จากของที่คนโอกาสใช้น้อยไปจนถึงคนโอกาสใช้มากแล้วกัน ไอ้นี่ใช้ได้ทุกคนแน่นอน กันน้ำใช้ได้ทุกคน เอาละเริ่มจากสายก่อนแล้วกันเพราะร้านเขาส่งมา โปรโมทร้านเขาหน่อยสาย เอฟ พี วี ใครจะได้ไปนะครับเอาเส้นแรกเส้นสีแดง เส้นสีแดง เอาละนะ อ่าเดี๋ยวผมจะกด generate นะ อันแรกก็คือ นี่ สายคล้องของ เอฟ พี วี Only เส้นสีแดงใครจะได้ไป หนึ่ง สอง สาม กดนบัตรนาวปั๊บ เบอร์แปดนะครับ สายเส้นสีแดงเป็นเบอร์แปด ซึ่งก็คือคุณ คุณจือนะ คุณจือได้สายคล้องของ เอฟ พี วี Only ไปนะครับ คุณจือสายแดง เอาละคุณจือออกไปแล้วนะ เสร็จแล้วต่อไปเป็นอันนี้บอร์ด เป็นบอร์ดนะ เป็นบอร์ดไอตัวอะแดปเตอร์ของ วี ที เอ็กซ์ ของ ที บี เอส นะครับ ขนาด สิบหก มม บอร์ดขนาด สิบหก มม คุณ คุณเจกนี่เอง คุณเจกได้บอร์ดไปนะครับ ไปจดแป๊บหนึ่งโอเค คุณเจกได้บอร์ด วี ที เอ็กซ์ นะเบอร์สี่นะ นี่เบอร์สี่นะ คุณเจกได้บอร์ด วี ที เอ็กซ์ ไปจดไว้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์อะไรของอะไรดี อย่าได้ของอะไรก่อน คนที่ยังไม่ออก คนที่ยังไม่ได้ของรางวัลก็จะมีคุณณัฐพลธีรวุฒิพันธ์สยามเน็กซ์จิรยุทธ์ดริฟแดนเซอร์ อันต่อไปเป็นเสาหางหนูแล้วกัน เป็นเสาหางหนู เสาหางหนูใครจะได้ไป ถ้าเกิดซ้ำก็คือกดใหม่นะ แล้วตอนนี้ที่เบอร์ที่ออกไปแล้วก็จะมีเบอร์สี่กับเบอร์แปด มีเบอร์สี่กับเบอร์แปด เอาเสาเสาหางหนูนะครับ เสาหางหนูฟุบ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 อ่าเห็นชัดไหมโอเคเดี๋ยว generate นบัตรนาวหนึ่งสองสามปั๊บเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง เบอร์สองได้เสาหางหนูไป คุณธีรวุฒิได้เสาหางหนูไปหนึ่งอัน โอเค ยินดีด้วยนะครับ ธีรวุฒิเบอร์สองออกไปแล้ว อันนี้ออกแล้วอ่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น อันนี้แล้วกัน ยาง ยางใส่บอร์ด เอฟ ซี บอร์ด อี เอส ซี นะครับ กดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เบอร์สามนะครับ เบอร์สามคุณณัฐพล คุณณัฐพลได้ยางใส่บอร์ดไป นะเบอร์สาม กรอมเมด โอเค ต่อไปเป็น อ่ะสาย เอฟ พี วี Only อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน สาย เอฟ พี วี Only สีดำ ใครจะได้ไปเหลือเบอร์เจ็ด เบอร์ห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์หก generate มาปุ๊บ สาย เอฟ พี วี Only คนที่จะได้คือ อ่ะ อ๋อซ้ำอ๋อแข็งอ่ะเบอร์เจ็ดนะ เบอร์เจ็ดนะครับ คุณพัน เอฟ พี วี ได้สาย เอฟ พี วี Only ไป เส้นสีดำนะ คุณพัน เอฟ พี วี ยินดีด้วยอ่า โอเค จบรู้เรื่องไหมเนี่ย ครับ เหลืออีกสามคนเอาของชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกัน ชิ้นใหญ่แต่มูลค่าไม่ใหญ่ เหลืออีกสามคนก็คือเบอร์ เบอร์ห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์หกนะ เบอร์ห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์หก เดี๋ยวมาดูซิว่าใครจะได้กล่องนี้ไป เอ้ยไม่ใช่กล่องถุงใส่แบตเตอรี่นะครับ เหลือเบอร์ห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์หกนะครับ เอาเป็นอันนี้เป็นถุงใส่แบตเตอรี่นะ ถุงใส่แบตเตอรี่ ใครจะได้ไปเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เบอร์สี่ เบอร์สี่ไปแล้วนะ คุณเจได้ไปแล้ว เอาใหม่กดอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บ เบอร์หกนะครับ เบอร์หกได้ถุงใส่แบตเตอรี่ไป เบอร์หกคือคุณ Drift Dancer นะ เบอร์หกคือคุณ Drift Dancer นะเบอร์หก Drift Dancer โอเค ยินดีด้วยได้ของชิ้นใหญ่ไป มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ ถุงแบตนะครับ คุณ Drift Dancer ได้ถุงแบต ต่อไปเหลือสองของรางวัล ซึ่ง ต้องเราควรจะเอาของที่ทุกคนได้ใช้ แล้วก็น่าจะ save เอ่อ save ลำของคุณได้ดีที่สุดก็คือ <laughs> น้ำยากันน้ำนี่นะ conformal coating นะภาษาอังกฤษ conformal coating น้ำยาทากันน้ำไปทาแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันกันน้ำได้นะครับ ใครจะได้ชิ้นนี้ไป เหลือคนที่ลุ้นสองคนคือคุณสยาม Next กับคุณจิรายุสนะครับ เอาละนะครับ สยาม Next คือเบอร์ห้าจิรายุสคือเบอร์หนึ่งนะครับ generate นบัตร now หนึ่ง สอง สาม ปั๊บอ่าอันนี้ซ้ำนะเอากดอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เบอร์สองก็ซ้ำไปแล้วนะ ตอนนี้ต้องเหลือเบอร์ห้ากับเบอร์หนึ่งกดอีกทีหนึ่ง เบอร์สี่ออกไปแล้ว กดอีกทีหนึ่ง ได้ไหมสามอีก กดอีก เอาเบอร์ห้านะออกมาแล้วเบอร์ห้าคุณสยามเน็กได้น้ำยาทากันน้ำไปนะครับ คุณสยามเน็กคือเบอร์ห้านะ เบอร์ห้านี่นะครับ คุณสยามเน็กได้น้ำยาทากันน้ำไป โอ้ยน้ำยา โอเค นั่นเท่ากับว่าของรางวัลอีกชิ้นหนึ่ง คือเสาหางหนูก็จะตกเป็นของคุณธีระเอ้ยจิรายุทธนะครับ คุณจิรายุทธเบอร์หนึ่งได้เสาหางหนูไปนะครับ เสา ที บี เอส Linear คุณณัฐพลบอใบไม้ได้ยางใส่บอร์ดนะครับ ยางใส่บอร์ด คุณธีรวุฒิได้เสาหางหนูของ ที บี เอส คุณเจกได้บอร์ดอะแดปเตอร์สำหรับใส่บอร์ดอะแดปเตอร์นะ บอร์ดอะแดปเตอร์เฉยๆนะครับ บอร์ดบอร์ดอะแดปเตอร์สำหรับใส่ตัวส่งภาพขนาด สิบหก มม แล้วก็คุณพัน เอฟ พี วี ได้สายคล้องคอของ เอฟ พี วี Only สีดำ คุณสยามเน็กได้น้ำยาทากันน้ำ คุณจื้อได้สายคล้องคอของ เอฟ พี วี Only สีแดง คุณจิรายุสได้เสา ที บี เอส Linear อีกอันหนึ่ง เสาหางหนูอีกอันหนึ่ง ส่วนคุณ Drift Dancer ได้ถุงใส่แบตนะครับ ถุงใส่แบตเตอรี่ เท่านี้ผู้สนับสนุนทุกคนที่สนับสนุนมาเกิน ยี่สิบ บาท ก็ได้รับของรางวัลกันครบถ้วนแล้ว อย่าลืมติดต่อผมมาแจ้งที่อยู่ที่จะส่งด้วยนะครับ ว่าจะให้ส่งไปที่ไหน ลายมืออ่านออกไหม เดี๋ยวผมเขียนดีๆอีกทีหนึ่ง อ่านไม่ออก ยาง รอง บอร์ด โอเค เสาหางหนู แล้วก็บอร์ด ใส่ วี ที เอ็กซ์ สิบหก มม สายดำ เอฟ พี วี Only น้ำยากันน้ำ แล้วก็สายแดง เอฟ พี วี Only เสาหางหนู ถุงแบต โอเค ถุงแบตนี่ไม่ต้องเขียน เอาละทวนอีกทีนึงนะครับ ใครจำไม่กลัวจำไม่ได้ก็capture หน้าจอเอาไว้นะ น่าจะอ่านออกแล้วนะครับคราวนี้ โอเค ก็ลีฟเสร็จแค่นี้แล้วกัน เพราะไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อนานกว่านี้นะครับ แล้วก็วิดีโอถัดไปที่จะทำก็จะเป็นเรื่องเอ่อ Betaflight หน้า Receiver Betaflight หน้า Receiver คือมันจะมีมันจะมี option ที่เพิ่มเติมจากที่เคยมีก็คือพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ฟิลเตอร์ของ set point ฟิลเตอร์ของ set point ว่า set point จะเป็นแบบแบบ bi quad หรือแบบ พี ที วัน หรือว่าเอ่อจะเป็นแกน roll pitch yaw หรือแกน roll pitch อย่างเดียวอะไรเงี้ยเออเดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาอธิบายให้ โอเค ก็ตามนี้ ตามนี้นะครับ อ่า ตอนนี้มีคนดูสองคนไม่ทราบว่าตามข่าวทันไหม อ่ะ นี่สรุปนะว่าใครได้อะไรบ้าง capture หน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ผลรางวัลไปทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube อีกทีหนึ่งนะว่าใครได้อะไร แล้วก็อย่าลืมติดต่อมาแจ้งที่อยู่ด้วยว่าให้ส่งไปที่ไหนนะครับ โอเค ก็ตามนี้เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่าน ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ